สวัสดีครับ ผมช่างภุชงค์นะครับ ตอนนี้ก็อยู่จังหวัดราชบุรีนะครับอ่าเครื่องนี้ก็เป็น PE แปดร้อย นะครับ ลูกค้าแจ้งนะครับ อาการเสียงดังนะครับ นะครับผม ก็ออกทริปนะครับ service ถึงบ้านนะครับ ช่วงนี้ ก็กำลัง test ปักนะครับ
ข้อเบี่ยงเสื่อมนะครับ อ่า
อ่าก็จากเช็คเบื้องต้นนะครับ
ก็
ก็คือข้อเหวี่ยงคอนนะครับ
ถ้าขยับแบบนี้นะครับ
เนี่ย เดี๋ยวจะถอดออกมาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามันคอนยังไงเนาะนะครับ อยู่ข้างในนะ ตอนนี้มองเห็นยากนะครับ มันอยู่ข้างในนะครับ
เช็คยาก เดี๋ยวต้องแกะ แกะออกมาเลยเดี๋ยวทำให้ดู
เดี๋ยวชี้ดูอีกทีนึงนะครับ
ว่าแล้วว่าไง
อ่ะ ก่อนอื่นมาเช็คชุดแขนก่อนนะครับ ก็นี่ครับ ภายในนะครับ
อืมไปย่างไม่เมื่อยเหร
แล้วก็ตรงบูทนะครับ มีรอยสนิมนะครับ น่าจะขาดการหล่อลื่นมานานนะครับ
โอ้โหแดง
เนี่ย
แดงนะครับ
ออกมามีแต่สนิมทั้งนั้นเลยนะครับ แดงเลยนะครับตอนนี้
โอ้โห
อืม ก็เดี๋ยวจะถอดออกมาล้างนะครับ เครื่องนี้อายุประมาณ ห้า ปีนะครับ ลูกค้าไม่เคย service เลยนะครับ ก็เนี่ย
อันบนก็น่าจะเหมือนกันเนี่ย
ถ้าเจอช้ากว่านี้
มันแดงออกมาแล้ว
ก็อาจจะ
อืม
พังเยอะกว่านี้นะครับ
มันแดงนานแล้วนะคะแต่หนูไม่รู้ว่าแบบนี้คือมันมีอาการไอ้
อืม
ดังฝืดฝืดมาก
โอเค
อืม
หนูก็เลยถามไอ้ร้านที่ซื้อมานะคะเขาบอกว่าหยอดน้ำมันตรงนี้ตรงนี้เขาก็สอน
นะครับเนี่ย
นี่ครับนี่
แดง
ซับใหม่ก็แดงเห็นไหม
ยังเยอะอยู่นะครับ เห็นไหม
ด้านสะอาดซับ
ฉีดน้ำยาอัดเข้าไปนะครับ ก็ยังมีเยอะแยะนะครับ
มาถ้าไม่งั้นน่ะ
ถอดให้ดูนะครับ
ถ้ามันมาก
สงสัย
เนี่ย
เกิน
ได้เปลี่ยนอุปกรณ์หมดเลย
ถอดออกมาก็จะมีสนิมอยู่ในแกนนะครับ
เนี่ยข้อเบี่ยงเนี่ยไม่แน่อาจจะได้เปลี่ยนครับเดี๋ยวแกะดูก่อน
แบบนี้เลย นี่เช็ดออกไปส่วนหนึ่งแล้วนะ น้ำยาล้างส่วนหนึ่งแล้วนะครับ
ว่าตั้งได้หรือเปล่ามันหลวมเพราะว่ามันน็อตมันคลาย หรือมันหลวมเพราะว่ามัน
อืม
มันเขาเรียกอะไร มันขาดการหล่อลื่นจนมันคว้านะมันกว้างอ่ะ
มันนานเกินจนมันไอ้นี่แล้ว
ใช่ครับ เนี่ย
ต่อมามาดูภายในกันบ้างครับ นี่ครับภายใน มีใยแมงมุมด้วยนะครับ แมงมุมมาทำรังอยู่ละ ดูฝุ่นครับ โคตรเยอะครับ สุดยอดเลย อ่ะ ทีนี้เรามาดูชุดแกนกัน เห็นไหม นี่ครับ สาเหตุของเสียงดังนะครับ แล้วก็มีอาการปักมีปัญหาด้วยนะครับ ปักไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
ปิดแอร์ไปบอกพี่อะ
นี่เลย
มา
หนูไม่กล้าวางกลมน้อง
อ๋อกลัวมันตื่น
ยอดครับ อ่ะ นี่ครับสาเหตุที่ทำให้แกนมีปัญหานะครับ
เนี่ยครับสาเหตุ เห็นไหม อันนี้ใหม่นะนี่
อ๋อ
นี่ครับ คือแรกๆมันจะดังพอใหม่มันเข้าไปพันอ่ะ
โอ้โห
แรกๆมันจะฝืดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่า แต่ว่าพอเหล็กมันกินไปเรื่อยๆครับ มันก็จะหายฝืด แล้วมันก็จะหลวม
อื ม
อืม ก็คือมันโบไปแล้วครับ
<laughs>
เนี่ยครับ
โอ้โห
เนี่ยข้างในก็มีนะ ไม่ใช่มีแค่ข้างนอกอย่างเดียว
เป็นก้อนเลย
นี่ครับ นี่ครับ ข้างในก็มี
โอ้โห
เต็มเลยครับ เนี่ย อืม เนี่ยเราใช้ไปอ่ะ เราเห็นมันฝืดแรกๆมันดังเงี้ย แล้วมันเงียบอ่ะ มัน มัน มันไม่ได้หายนะ เออ เสียงเงียบหายแต่ว่าเครื่องมันสึกหรอไปแล้ว
เสียง เสียงเสียงเงียบเพราะว่าเราหยอดน้ำมัน
ใช่ครับ ไม่ ไอ้นี่มันเข้าไปอุดแทนไง
อ๋อ
อืม แต่สักพักนึงมันก็จะหลวม พอเหล็กมัน มันขูดกันใช่
มันโดนกิน
มันกินไป เนี่ย หลวม แกนหลวมไปแล้ว
โอ้
บูท
ตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ต้อง ถอดมาล้างเหมือนกันนะครับ ก็คือชุดบูทนะครับ
เป็นน้ำมันดินเลยครับ
ดูครับเยิ้มหมดเลยครับ
ต้องถอดมาล้าง
ดำปีเลยครับผม
ข้างล่าง ข้างล่าง
อ่า เดี๋ยวดูข้างล่างนะครับ
ข้างล่างไม่เป็นไร
ข้างล่างบูทปกติเนี่ยมันจะไม่มีรอยน้ำมันนะครับ มันจะ เนียนสวยแบบนี้เลยนะครับ นี่คือบูทปกตินะ เดี๋ยวเช็คข้างหน้าดู อ่า ข้างหน้าก็ยังสวยนะครับ
อันนี้
อืม ยังสวยนะครับ
อันนี้ไม่เป็นไร
ก็ชุดบนนะครับ ต้องถอดมาล้างนะครับ ปล่อยไปไม่ได้นะครับ ไม่งั้นเพลาล็อกครับ
ระวังลง
นี่แกะให้ดูชัดๆเลยนะครับ โอ้โห
ไอ
เรียบร้อยครับ
ไฟเราใจ
ยาวไปครับเคสนี้ สุดยอดครับผม
เออ